ปิดเตา เตรียมเสิร์ฟเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเตรียมเมนูข้าวผัดมาให้ดูกันทั้งหมด 5 แบบนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเตรียมผงผัดอเนกประสงค์ เป็นผงผัดที่สามารถนำไปทำได้ทั้งเมนูผัด หมัก ต้ม ผงผัดตัวเดียวเนี่ยสามารถปรุงได้หลากหลายเมนูเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดในคลิปนี้กันนะครับ เราก็จะใช้ผงปรุงครบรสคนออร่อยชัวร์รสไก่ 3 ถ้วยนะครับ น้ำตาลนะครับเราจะใช้ 2 ส่วนนะครับ เราก็จะใช้ประมาณ 2 ถ้วยนะครับ เกลือเราจะใช้ 1 ถ้วยนะครับ อัตราส่วนนะครับ สูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตร 3 2 1 นะ เป็นสูตรที่เราใช้กันในเกือบทุกเมนูเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะครับสำหรับผงผัดสูตรนี้เนี่ยสามารถนำไปใช้ได้หลายเมนูเลยนะครับ ตั้งแต่ผัดนะครับหมักก็นำไปใช้ได้ ต้มจืดก็ใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสูตรนี้เป็นสูตรอเนกประสงค์เลยนะครับ โอเค ส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราไปผัดข้าวผัดกันเลยนะครับ ข้าวผัดร้านอาหารตามสั่ง ใส่น้ำมันไปก่อนนะครับ สัก2ช้อน 2 ช้อนโต๊ะ ใส่กระเทียมลงไปผัด เสร็จแล้วผมก็ใส่หมูลงไปครับ พอหมูเริ่มสุกนะครับ ใส่สุกก็ใส่ข้าวลงไปเลย ตามด้วยผักคะน้า ตอนนี้ผักคะน้าเริ่มสุกนะครับ ผมก็จะเริ่มปรุงรสแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเบาไฟหน่อย ผงผัดอร่อยชัวร์ของเรานะครับ ใส่ไปประมาณ1/4ช้อนชานะ ใส่ซีอิ๊วดำเล็กน้อยครับ แค่ให้พอมีสีอ่อนๆ ใส่หอมใหญ่ลงไป ตามด้วยมะเขือเทศ สุดท้ายใส่ต้นหอมลงไปนะครับ ตักใส่จานเลย เสร็จแล้วครับ ข้าวผัดร้านอาหารตามสั่ง ต่อไปจะเป็นข้าวผัดรถไฟครับ ผมก็ใส่น้ำมันไปสัก2ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็ใส่หมูลงไปผัดครับ พอหมูเริ่มสุกก็ใส่ไข่ลงไปครับ ไข่เริ่มสุกนะครับก็ใส่ข้าวสวยลงไป ใส่คะน้าลงไปครับ ตอนนี้คะน้าเริ่มสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะปรุงรสนะครับ ปรุงด้วยผงผัดอร่อยชัวร์ของเราใส่ไปประมาณ1/3ช้อนชานะครับ ผัดให้เข้ากันก่อน ใส่ซอสปรุงรสลงไปครับ เสร็จแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำนะครับเราจะใส่ซีอิ๊วดำเยอะนิดนึงนะครับสำหรับข้าวผัดรถไฟเราจะดำหน่อยนะ เสร็จแล้วก็ใส่หอมใหญ่ลงไปครับ มะเขือเทศ ต้นหอม เรียบร้อยครับเสิร์ฟได้เลย โรยพริกไทยนิดนึง เสิร์ฟกับแตงนะครับ ต้นหอมด้วย มะนาว อย่าลืมน้ำปลาพริกนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับข้าวผัดรถไฟ ข้าวผัดโรงแรมเดี๋ยวผมใส่น้ำมันลงไปก่อนนะครับ จากนั้นก็ใส่ในส่วนของแฮมบิดหรือไส้กรอกนะครับลงไป ใส่ผักสามสีลงไปเลยครับ จากนั้นก็ใส่ข้าวลงไปเลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็พยายามผัดข้าวให้ข้าวร่วนก่อนข้าวที่เป็นเม็ดๆนะครับก็ทำให้มันร่วนก่อนนะครับ โอเคหลังจากข้าวร่วนแล้วนะครับเราก็ปรุงรสกันได้แล้วนะครับผมก็จะใส่ผงผัดอร่อยชัวร์นะครับประมาณ1/3ช้อนชานะ ใส่อย่างเดียวก็อร่อยแล้วนะครับสำหรับข้าวผัดโรงแรมง่ายมากๆหลังจากที่ผัดเข้ากันดีแล้วนะครับใส่ต้นหอมลงไปครับ ปิดเตา เตรียมเสิร์ฟเลยครับ เสร็จแล้วครับข้าวผัดโรงแรม ข้าวผัดอเมริกัน เดี๋ยวเราจะมาทอดไข่กันก่อนนะครับไข่ทอดสวยๆแค่นี้พอนะครับจะมีของที่ทอดอยู่3อย่างนะครับก็จะเป็นในส่วนของไข่ไก่แล้วก็ไส้กรอกนะครับ ไก่ทอดนะครับเราก็จะมาคลุกแป้งทอดกรอบนิดนึงนะครับ แล้วแต่สูตรนะบางสูตรอาจจะไม่ต้องชุบก็ได้ ผมใส่น้ำมันไปนะครับสักประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับจากนั้นนะครับก็ใส่แฮมบิดหรือจะเป็นไส้กรอกก็ได้นะครับลงไป จากนั้นนะครับผมก็ใส่หอมใหญ่ลงไป หอมใหญ่ผัดนะครับเจอน้ำมันจะหอมมากๆเลย เสร็จแล้วนะครับก็ตอกไข่ลงไปครับ พอไข่เริ่มสุกนะครับใส่ผักสามสีลงไปครับตามด้วยลูกเกดดำนะครับ ผัดให้เข้ากันเลย ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ใส่ข้าวลงไปผัดเลยครับ พยายามลวนผัดข้าวให้ข้าวร่วนๆหน่อยนะครับเสร็จแล้วเราก็ปรุงรสนะครับด้วยผงผัดอร่อยชัวร์นะครับใส่ประมาณ2/3ช้อนชาครับแล้วก็ปรุงรสด้วยซอสปรุงรสนิดนึงครับ ใส่เพื่อให้มีความหอมนะครับแล้วก็ผัดให้เข้ากัน ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปครับประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่งผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลย ใส่ต้นหอมลงไปครับ ปิดเตาครับ เสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับข้าวผัดอเมริกัน ข้าวผัดสีชมพูครับ ใส่น้ำมันไป2ช้อนโต๊ะ น้ำมันร้อนแล้วใส่กระเทียมสับลงไป ตามด้วยเนื้อหมูครับ หมูเริ่มสุกใส่ไข่ลงไป จากนั้นก็ใส่ข้าวลงไปเลยครับ ผัดให้ข้าวร่วนก่อนนะครับ ข้าวผัดถ้าจะอร่อยนะครับข้าวหุงข้ามคืนนะแล้วก็คดทำร่วนๆแช่ตู้เย็นไว้นะครับ จะผัดออกมาได้อร่อยมาก ตอนนี้ ข้าวเรากระจายตัวดีแล้วนะครับปรุงรสเลย ผงผัดอร่อยชัวร์ครับใช้ครึ่งช้อนชา ผัดให้เข้ากันก่อน จากนั้นก็ใส่ซอสเย็นตาโฟลงไปครับประมาณสัก 2-3 ช้อนโต๊ะนะครับสีตามที่เราชอบเลย โอ้สีสวยเลย เสร็จแล้วนะครับใส่กากหมูลงไปตามด้วยต้นหอมครับ ผัดให้เข้ากันแล้วก็ปิดเตาเตรียมเสิร์ฟเลย เสร็จแล้วครับข้าวผัดสีชมพู ทุกเมนูนะครับสามารถอร่อยได้ง่ายๆนะครับด้วยผงผัดอร่อยชัวร์ของเรานะครับที่เราผสมขึ้นมาเองนะครับตรงนี้เป็นสูตรที่จำง่ายๆเลย3 2 1จำได้ไหมสูตรนี้นี่สามารถนำไปใช้ได้หลากหลายเลยนะครับ